ขึ้นไปไหนขึ้นไป หักยังต่อยที่ต่อยมือน้องเออ เออแค่นั้นแหละแล้วก็เลื่อนไปเรื่อย เพราะไอ้นี่มัน กินมันอะ กินไม่สุดป่ะเออ
มาดูตากับยายหาปลาแล้วครับ
แล้วทีนี้ ทุ่มเลย
น้ำในคลองแห้ง
ทุ่มสิ
วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ ได้ปลาไปเยอะเลยครับ เต็มกระมังเลย นะครับคลองน้ำมันแห้ง กำลังล้อมปลาอยู่ ล้อมแต่เช้าครับยังไม่เสร็จตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย อากาศฝนก็จะตกนะครับ ขรึมมาแล้ว
ก็ลอง
ปลาเยอะครับน้ำลด ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ